สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วในวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม ตรงกับวันศุกร์ เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นคลิปช่วงบ่าย random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเบื้องลึกในจิตใจ นะของเขาคนนั้น เขาคิดอย่างไรกับคุณณเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่นิ่งไปห่างไปหรือคนที่มีประเด็นก็ได้นะคะทุกคน ดวงที่หมอมินจะ random อยู่นี้นะคะ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกราศีเลย แต่อย่าเอาการ ดูดวงทั่วๆไปคือดวงสุ่มนะคะ ไปตัดสินใจว่าเป็นของเราทุกอย่าง ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline ดูเป็นแง่คิด หรือจะเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ หมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบนะ นึกถึงคนคนนั้นนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ มีฝนตกด้วย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ มาดูเขากันเลยค่ะ สองดาบใบแรกเลยนะคะ ตรงนี้ นะ ความรักความสัมพันธ์นี้ สองดาบแม่หมอว่ามันจะมีอะไรที่นิ่งกันไปแล้ว บางคนอาจจะหนึ่งเดือน บางคนสองเดือนมากกว่านั้นก็มี ความรักความสัมพันธ์นี้หมอมินว่าสองดาบคือเขาอาจจะเป็นณตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่นิ่งเงียบแล้ว สองดาบคือการสับสนก็ได้ บางคนอาจจะคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ คุณเห็นไหมตรงนี้ถูกมัด ตรงนี้มัดตาด้วย ความรักความสัมพันธ์นี้หมอมินว่าแล้วสถานการณ์มันอึมครึมเนาะ คุณเคยดึงเขามาจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะความรู้สึกดิ่งของเขา หรืออะไรก็ตาม คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือ เป็นคนที่เกื้อกูลเขา หมอมินว่าถ้าไพ่สำรับนี้นะคะ ถามว่าเขายังนึกและคิดถึงคุณบ้างไหม สิ่งดีๆที่คุณเคยทำ หมอตอบว่าน่าจะใช่ คุณอาจจะเป็นคนที่แก้ปมแก้ปัญหาให้เขา ณ ตอนนี้เขาอาจจะมีปมบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ ที่เขาสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะ สองดาบยังหมายถึงการไม่เข้าใจกันได้ด้วยนะคะทุกคน มาดูใบต่อมา The Chariot อันนี้ชาวกรกฎลัคนากรกฎ บางคนคุยกับคนทางไกลหรือเปล่า หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางได้หมด สองดาบนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับโรงงานหรือบริษัทนะคะ ที่เป็นมีเงินเดือนนะเนาะ ถ้า The Chariot บวกสองดาบค่ะ คุณเห็นไหม ปกติจะเป็นสปริงเนาะนะ อันนี้สิงโตขาวกับสีดำนะคะ เหมือนหยินและหยาง แต่ไม่ได้แปลว่าคนเราจะรักกันไม่ได้ บางอย่างมันแตกต่างกัน เช่นทัศนคติก็ได้นะคะ ตรงนี้บางท่านนะคะ ที่แม่หมอเห็นมาสองใบนี้คือ น่าจะเป็นเรื่องความไม่เข้าใจแล้วห่างหรือนิ่งกันออกมาก็ได้ แต่ความรักความสัมพันธ์คนนี้แม่หมอว่าหนึ่งนะ เขาอาจจะกำลังเดินทาง หรือ นะคะ หัน หันหน้ามาหาเรา หมอมินว่าเขาคิดบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับคุณที่อยากจะแก้ไขปัญหาก็ได้นะ อยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่ได้อยากจะปล่อยคุณไปก็ได้นะคะ ตรงนี้ อา The Temperance นะคะ Temperance ชาวธนูลัคนาธนู คุณเห็นไพ่ตรงนี้ไหมนะคะ The Temperance คือบางคนห่างกันออกมาเนาะ หรือบางอย่างเป็นเรื่องที่แตกต่างกันไหม อายุหน้าตาทางสังคม ความห่างไกล ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา หรือเป็นทัศนคติ เขานึกถึงคุณเขานึกถึงอะไรรู้ไหมคะ มีคนที่อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์บางอย่าง อันนี้มีแต่ดอกไม้นะเขานึกถึงคุณก็คือความสดใสความสวยงาม อันนี้เป็นภาพแม่ชี ความความดีทั้งหลายที่เขานึกถึงคุณนะคะ มันมีนะ ความรักที่ดีงามบริสุทธิ์ อันนี้ก็ถือสร้อยแหวนเงินทอง ความรักความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเคย support เขาเรื่องเงินทอง หรือหน้าที่การงานหรือแม้แต่สิ่งดีๆนะ อะไรก็ตามที่คุณดูแลเขานะคะ แล้วนี่ไพ่ภาพท้อง บางท่านอาจจะเป็นแฟนกันแล้วเป็นครอบครัว หรือความรักความสัมพันธ์คุณเคยคาดหวังที่จะอยู่ร่วมกันก็ได้ หมอมินว่าคนคนนี้ลึกๆแล้วนะคะ อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ แต่อาจจะเป็นช่วงที่นิ่งหรือห่างกันมานะคะเด็กถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรบางคนคุยกับคนอายุน้อยไหม คนคนนี้เหมือนหันหันหน้าหันหลังทำตัวลับๆล่อๆหมอมินว่าคนนี้เขายังเขายังสืบส่องคนอยู่ เขายังไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขายังถือไว้อยู่นะตรงเนี้ย เขายังต้องการคุณนะ บางคนคุยกับคนอายุน้อยไหมนะคะ Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัสกงล้อแห่งโชคชะตานะบุญธรรมกรรมแต่ง ความรักความสัมพันธ์คนนี้เขาอาจจะเชื่อว่าถ้าเราคือคนที่ใช่สำหรับกันแล้วกันแล้ว มันมีปัญหามันมีอะไรก็ตามนะ แม่หมอเห็นเรื่องความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นมาก่อนนะแม่หมอว่าคนคนนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่ และเขาเชื่อว่าถ้าเราคือคนที่ใช่แล้ว มันก็คือไม่แคล้วกันนะคะทุกคนตรงนี้นะคะเด็กถือถ้วยอันนี้นะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ คนคนนี้เขาถือถ้วยแห่งความรักแล้วมองคุณอยู่นะคะหมอมินว่าเขาคงจะกำลังคิดว่าเขาต้องการคุณแล้วคุณยังต้องการเขาไหม ถือดอกไม้อยู่ตรงนี้ลึกๆหมอมินว่าเขาต้องการที่อยากจะมาขอโอกาสคุณ หรือง้อคุณหรือเขาคิดว่าเขายังได้โอกาสนั้นอยู่นะคะยังคงคิดว่าคุณก็คงรักเขายังคงคิดถึงเขาอยู่ก็ได้นะคะ ตรงนี้แม่หมอเห็นไพ่หลายๆใบออกมาเนี่ยมันมันมีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นก่อนนะหนึ่งเหรียญค่ะ อันนี้หมออ่านไปแล้วเนาะธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกร ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้หมอมินว่านะคะคุณเห็นเสาตรงนี้ที่มันมันแคบไหมน่าจะเรื่องปิดกั้นกันไปนิ่งกันไปนะคะความรักความสัมพันธ์นี้คนคนนี้เขาคิดว่าคุณยังสำคัญ คุณยังมีอิทธิพลมีค่าต่อความรู้สึกของเขา เขายังต้องการการเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณ ยังคิดว่าเขายังได้โอกาสนั้น ยังคิดว่าคุณสำคัญอยู่นะคะ ตรงนี้ มีคนวางแผนบางสิ่งบางอย่างนะ ที่อยากกลับเข้ามาง้อนะคะ ขอโอกาสในความสัมพันธ์ แปดเหรียญ คนคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งนะคะ ทำงานเก่งนะนะคะ เก็บเงินเก็บทองทำอะไรหลายอย่างก็ได้ แปดเหรียญความรักความสัมพันธ์นี้ช่วงนี้เขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานการเงิน หรือความรักนี้นะคะ หมอมินว่าเป็นห่วงช่วงเวลาที่ ที่ผ่านมาคุณน่าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเสมอต้นเสมอปลาย เขาคิดนะว่าเขาอยากกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณ นะคะ ดูแลใส่ใจคุณเสมอต้นเสมอปลายเหมือนที่คุณได้ทำไพ่ตรงนี้นะคะ เมื่อห่างกันออกมาทำให้เขาคิดอะไรได้มากขึ้นก็ได้ นะคะ อัศวินถ้วย Knight of Cups นะตรงนี้นะ ถ้วยตรงนี้มันตั้งอยู่นะคะ ตรงนี้ที่จริงอัศวินถ้วยเนี่ยมันเป็นรูปขี่ม้าแล้วก็ยกถ้วยให้ ถ้าคุณเคยง้อเคยตามเขาแม่หมอว่าน่าจะไม่ทำแล้ว แต่ตัวเขาวางถ้วยลง แต่ไพ่นี่มันก็มีความหมายเดิมนั่นแหละค่ะ เพียงแต่มันมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามา ณ ตอนนี้หมอมินว่าเขาน่าจะนิ่ง แต่คิดเรื่องของคุณจะเอายังไงดี นะ แต่ว่าเขาวางแผนแล้วนะคะ ไพ่พวกนี้คือวางแผนอยากมาง้อมาขอโอกาสมาคืนดี เขาไม่ได้ปล่อยคุณไปนะ ตรงมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แม่หมออ่านตามหน้าไพ่ที่ออกมาเนาะ บางคนอาจจะตรงมั่ง บางคนอาจจะตรงน้อย บางท่านอาจจะไม่ตรงเลยคลิปนี้นะคะ ตรงนี้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เนาะ เขาคิดถึงคุณ มีคนวางแผนอยากมาง้อในความรักความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้วยมันวางแปลว่ากำลังคิด นะคะ กำลังทบทวน กำลังหาโอกาสก็ได้ เก้าถ้วยนะ ความรักความสัมพันธ์นี้แน่นอนละค่ะ บางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วนะ บางท่านอาจจะสื่อถึงเป็นมีมีน้องมีลูกนะคะ เป็นครอบครัวแล้วหรือคาดหวังที่จะเป็นอนาคต แต่ความรักความสัมพันธ์หมอมินว่า ถ้าคุณเป็นคนคุย แต่คุณทุ่มเทนะคะ หมอมินดูจากไพ่ที่มันขึ้นนะ ทุ่มเท แต่ความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะเป็นคนเก้าถ้วย เก้าถ้วยคือความเจ้าชู้ หรือบางคนไม่ perfect นะคะทุกท่าน เผลอไผลดึงใครเข้ามา แต่อย่าลืมนะหมอไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะ แต่แค่จะบอกว่าไม่ว่าจะเผลอไผลเผลอใจ นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มันก็จะมีคนที่เจ็บ นะคะ และก็เสียใจก็คือคนที่ถูกทำถูกไหม แม่หมอว่าคนคนนี้เขาคิดถึงคุณ คิดถึงอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง นะคะ แล้วตัวเขาถ้าเฟดออกมานะคะ คุณทั้งคู่นะ เห็นไหมถ้วยใบนี้เขาอยากอยากได้เพื่อจะได้มาเติมเต็มเป็นสิบถ้วย ไม่มีคุณมันเหมือนขาดอะไรไปบางสิ่งบางอย่าง เหมือนคนที่รู้ใจ เมื่อก่อนเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์นี้ แต่แล้วแม่หมอว่าเขาน่าจะมั่นใจและหนึ่งเหรียญคือความมั่นคง นะ คุณคือหนึ่งเดียวที่จะเข้ามาเติมเต็ม ทำให้เขารู้สึกมีความสุข ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขามี เป็นชีวิตที่เต็มคนนะคะ เพราะว่ามันเต็มสิบตรงนี้นะคะ นะคะเดททุกคน เดทพิจิกลัคนาพิจิกคำว่าเดทการนิ่งการห่างออกมามันเป็นนัยยะว่าจบไปแล้วหรือเปล่าหรือบางคนก็คือจบไป แต่ว่าเดทสำหรับนี้เห็นไหมคะการจบบางอย่างดอกไม้สีขาวความรักความบริสุทธิ์มันผลิมันบาน นะคะต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจี คนเราถ้าไม่จากหรือไม่ไม่ไม่จบกันไปจะไม่รู้ใจตัวเองเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่สวยงามที่สุดหรือเราต้องการอะไร ตรงนี้แม่มองว่ามันจบบางอย่าง แล้วความรู้สึกเขาก็เกิดใหม่มีดอกไม้ใบหญ้าสีเขียวขจีสีขาวบริสุทธิ์เต็มไปหมดเขารักคุณ และแล้วเขาก็ได้รู้ใจตัวเองว่าเฮ้ยเขารักคุณเขายังต้องการคุณ นะคะตรงนี้ คิดถึงคุณนะคะทุกคนแล้วได้แต่หวังว่าเออถ้าเราคือคนที่ใช่สำหรับกันแล้วคงไม่แคล้วกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนทำงานเก่งนะมีความสามารถคิงถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีความสามารถนะคะตรงนี้ทำอะไรหลายๆอย่างเป็นเจ้าของกิจการก็ได้หรือถ้าทำงานก็คือหน้าที่การงานเยอะ หรือเป็นคนแอคทีฟตลอดเวลาเป็นหุ่นนักกีฬาด้วย เขาถือดอกไม้ในมือแต่งานไม่ถือแล้วนะไม้เท้า นะคะตรงนี้ถือดอกไม้ตรงนี้ความรักความสัมพันธ์หมอว่ามีใครบางคนกำลังคิดวางแผนอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แต่กำลังพยายามอยู่จะเข้ายังไงจะเข้าหาเวลาไหน นะคะตรงนี้แม่หมอว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนั้นเลย นะหรือห่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาไม่ได้ใส่ใจคุณนะอาจจะเป็นเรื่องที่เขาโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงาน คนคนนี้ท่าทางก็จะเป็นคนปากแข็งลักษณะอีโก้ด้วยนะคะตรงนี้มีความคิดความอ่านแต่ความรู้สึกเก็บความรู้สึกนะคนนี้เป็นคนที่มีหน้าที่การงานการเงินที่มั่นคงหรือบางท่านอาจจะไปเจอคนที่ร่ำรวยแต่ดอกไม้นะข้างๆคุณเห็นไหมเต็มไปหมด มีคนเข้าหาเยอะนะคนคนนี้นะคะบางคนบอกไม่ไหวแล้วเข้าหาเยอะไม่เคยชัดเจนสิ่งที่ทุ่มเทคุณอาจจะหันหลังให้และแล้วมันเหมือนว่าจบเห็นไหมคะแล้วเขาก็เริ่มคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้เอ๊ะทำไมเขายังคงคิดถึงคุณคิดถึงคุณมาตลอดเวลา นะคะอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ห่างมาหรือจบมาจะไม่รู้ใจตัวเอง นะบางอย่างจบเพื่อให้ได้เริ่มต้น ใหม่ อาจจะเป็นความคิดใหม่ของเขาที่อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เพื่อเริ่มต้นใหม่ให้มันดีขึ้นนะคะแต่หาทางอยู่ก็ได้นะคะทุกคนหาทางเพื่อจะเริ่มต้นใหม่นี่แหละ นะคะ เนี่ย Temperance เนี่ย แต่ Hangman นะคะคุณเป็นคนฉุดเป็นคนรั้งเป็นคนดึงเขามาจากหลุมดำหลุมมืดก็ได้เขาคิดได้แล้วนะเห็นไหมคะแสงสว่างตรงนี้ เขาคิดทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ว่ามันมีปมปัญหาบางอย่างหรือการนิ่งเงียบ นะคะหรือบางท่านเป็นเป็นปมนะคะก้าวถ้วยหรือเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเขาไม่ชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกก็ได้ นะคะตรงนี้มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ นะคะ เบื้องลึกในใจของเขาเนาะเขาคิดอย่างไรกับคุณณเวลานี้นะคะไม่ว่าคนที่นิ่งไปห่างไป หรือจบกันออกมาแล้วก็ได้นะคะ มาดูใบแรกเลยค่ะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษคนเกิดวันอังคาร คนต่างชาติก็ได้นะ หรือถ้าเป็นคนไทยก็คือคนที่มี มีหน้าที่การงานการเงินนะคะ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ หรือในแวดวงราชการก็ได้ หรือคนคนนี้เขาประสบความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง จนสามารถมีอะไรได้หลายอย่าง ก็เลยคล้ายๆว่างอใครไม่ไม่เก่งค่ะทุกคนตรงนี้ แต่ถามว่าคิดถึงคุณไหม คิดถึง ไพ่ตรงนี้หมายถึงความรักความคิดถึงเขายังมั่นคงอยู่นะ ตรงนี้นะคะ มาดูใบต่อมา เขายังต้องการคุณจริงๆด้วยไพ่นี้ขึ้นมาสองรอบต้องการการเริ่มต้นใหม่ นะเขายังคิดว่าเขายังมีโอกาส แต่กำลังหาวิธีที่จะเข้ามามาง้อมาขอโอกาสนะคะ ตรงนี้ เขาว่าคุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขาเป็นความรักที่มั่นคง ตรงนี้นะคะ มีนกมีอะไรตรงนี้ด้วยนะคะ นกที่ผ่านมาในอดีตจะเป็นเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ เขาวางแผนที่จะติดต่อสื่อสารคุณมานะทุกคนตรงนี้นะ อ่า The Lover เมถุนลัคนาเมถุน The Lover สำหรับนี้ไม่มีมือที่สามนะคะ ภาพไพ่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเขียนนะคะ หมอมินว่า The Lover สำหรับนี้คือความรักความสัมพันธ์นี้เขาอยากจับมือคุณแล้วไปคู่กัน เขารักคุณเหมือนคนรู้ใจตัวเองนะคะว่ารักว่าคิดถึง เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เนี่ยแหละ นะ สองเหรียญความรักความสัมพันธ์มีคนที่อยากวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยากเข้ามาประคับประคอง นะอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แต่มันค่อนข้างมีกำแพง นะคะช่องว่างมัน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 แคบนะทุกคนตรงนี้แปลว่ามันมีกำแพงมันปิดกั้นหรือมันห่างกันออกมาบางคนห่างไกล บางคนห่างมากบางคนห่างมานานหรือบางท่านอาจจะจบกันนะคะตรงนี้ เพราะว่าเรื่องที่เขาไม่ชัดเจนหรือดึงใครเข้ามาก็ได้หรือบางคนเป็นปัญหาความไม่เข้าใจหมอมินว่าเขาคิดที่เขาคิดถึงคุณ อยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ สองดาบนะที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องที่เขาไม่แน่ใจ นะในความสัมพันธ์หรือเปล่าหรือสับสนอะไรบางอย่างณตอนนี้แม่หมอว่าเขาคิดเรื่องของคุณนั่นแหละก็คิดวนไปเวียนมาแล้วค่อนข้างคิดมากจนสับสนก็ได้ แต่เขาก็คิดว่าเวลาที่ไม่เวลาที่มีคุณคุณเป็นคนที่แก้ไขอะไรให้เขาหลายอย่างเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเป็นคนที่ดึงเขา นะคะเป็นคนที่ดูแลเป็นคนที่ใส่ใจแต่สองดาบมันหมายถึงการนิ่งเงียบหรือบางท่านเป็นเรื่องความไม่เข้าใจอย่างที่หมอพูดนั่นแหละค่ะ Judgment ค่ะ ผลการกระทำนะความรักความสัมพันธ์มีคนที่ตื่นรู้แล้วว่ารักคุณอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ มีประสบการณ์ในการที่ผ่านมาในความรักความสัมพันธ์ว่าผิดพลาดอะไร ข้อดีของเขาคืออะไร ข้อเสียของเราคือแบบไหนนะคะ อยากกลับมาปรับความเข้าใจ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ค่ะทุกคน แล้วก็มีคนที่รู้แล้วว่ามีคนที่เสียคุณไปไม่ได้ นะ วางแผนที่อยากจะกลับมาไพ่อ่านแบบนั้นนะ ความดีทั้งหลายของคุณเขาได้รู้แล้ว ที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องที่ มันเห็นไหมคะ มัดตาแบบเนี้ย ไม่ว่าทำอะไรก็ไม่เห็น แต่ตอนนี้เมื่อไม่มีคุณกลับกลายเป็นว่าเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ เนี่ยแฮงแมน เมื่อคุณนิ่ง เมื่อคุณห่างไป ถึงได้รู้ใจตัวเอง ตรงนี้นะคะ แม่มองว่า คนคนนี้กำลังแก้ไขปัญหาอะไรที่ผ่านมากับเกี่ยวกับตัวเขา ควีนถือถ้วย เขารักคุณค่ะทุกคน ไพ่มันออกมาแบบนั้นนะ เขารักคุณ เขายังคิดถึงคุณอยู่ มีคนที่พยายามที่อยากจะกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ เขารักคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากเลยเนี่ย นะคะ King of Swords นะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ พูดจา ไม่น่ารักดุดันใส่เรา เขาวางดาบแล้วนะคะ นะคะ ตรงนี้มาหยิบหนังสือแทน นะคะ แปลว่าคือสติคือปัญญาเนาะ หนังสือคือการเรียนรู้อะไรที่ผ่านมาที่ผิดของเขา หรือเขาเคยตัดคุณไปไม่มีเยื่อใย แต่ตอนนี้อยากกลับเข้ามานะคะ วาง วางดาบลงแปลว่าวางอีโก้ลงแล้วนะคะ ตรงนี้คิดอะไรได้มากขึ้น จะยอมลงให้คุณเพราะอะไรเพราะรัก นะคะ ตรงนี้ มีคนชัดเจนในความรู้สึกตัวเองแล้วว่ารักคุณ คุณเท่านั้นที่เขาอยากอยู่ด้วย คุณคือความสุข คุณคือความมั่นคงของเขา นะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นแฟนหรือแต่งงานหรือเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะคะ มีคนที่รักคุณนะคะ ทุกคนอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะ มีคนเพิ่งตื่นรู้ว่ารักคุณมาก ก็ต่อเมื่อ นะคะ เขาเสียคุณไปก็ได้คือ มันห่างกันมาหรือจบกันมา แต่ณตอนนี้นะคะ ไม่ว่าประเด็นอะไรเนาะ มีคนอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ นะ นะ คนนี้ คุณคือความรักความอบอุ่นความเติมเต็ม ไม่มีคุณมันเหมือนอยู่ไม่ได้ นะคะ มีคนที่คิดถึงมาก มีคนที่รักคุณก็ต่อเมื่อนะคะ ไม่มีคุณนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยเนาะ เขาเสียใจมากๆเลยค่ะทุกคน ไพ่นี่แม่หมอออกมาหลายคลิปแล้วเนาะ มีคนที่อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แม่หมอก็อ่านตามนี้นะ อันนี้เป็นความคิดของเขา นะคะ ตรงนี้เนาะ มีคนที่เสียใจและโหยหาคุณตลอด ห้าถ้วยเนี่ยนะคะ แม่หมอพูดตามคลิปตลอดเลยเนาะว่าถ้าบางท่านถ้าอ่านไพ่ไม่เป็น บางคนอาจจะได้ซื้อไพ่ไปอ่านเองก็ได้ว่าเฮ้ยเริ่มอ่านแล้วแต่ไพ่เนี่ยมันต้องขยายกันนะคะ มีคนที่ห้าถ้วยคือคิดถึงเรื่องที่ผ่านมา คิดแล้วรู้สึกเสียใจเจ็บปวดอยากขอโทษคุณ อยากขอโอกาส คุณคือความรักที่เขารู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณ นะคะเขาตื่นรู้แล้วล่ะเมื่อไม่มีคุณนะคะทำให้เขาเสียใจและโหยหาคุณมาตลอดเห็นไหมคะ ไม่มีคุณบางคนรู้เลยว่ามัน มันทุกข์เศร้าแค่ไหนที่ไม่มีคุณ นะคะเขาอยากขอโอกาสคุณอยากมอบดอกไม้แห่งความรักให้คุณถ้วยที่มันล้มมันพังไปเนี่ยเขาเสียใจมีคนอยากกลับมา ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ เห็นไหมมันขึ้นมาตลอดเลย เมื่อไม่มีคุณเขาถึงได้รู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณแค่ไหนอ่ะมาดูว่าถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณณเวลานี้เนาะ นะคะ นะคะเขาเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆเขายังสืบความยาวส่องเขายังส่องคุณอยู่เขายังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ ไม้ที่เขาถือไว้ยังมั่นคงเขาเหม่อลอยออกไปเขา เขายังต้องการคุณนะเขายังคงคิดถึงคุณยังถือคุณไว้แน่น และเขาคงคิดว่าคุณยังต้องการเขาไหมเขายังมีโอกาสนั้นไหมนะคะทุกคนตรงนี้แม่หมอว่าไพ่ไพ่ทักนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาแม่หมอว่าคนคนนี้วางแผนที่อยากจะติดต่อคุณมานะที่ผ่านมาจริงๆด้วยเขาเคยไม่ได้ใส่ใจคุณทำร้ายความรู้สึกคุณคงดูไพ่ก็ออกนะคะตรงนี้นะ นะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่เอาแต่ใจใช้อารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะตรงนี้จนไม่มีคุณเขาถึงได้รู้ว่า เขาทุกข์ใจแค่ไหนเมื่อไม่มีคุณ ความรักความสัมพันธ์นี้อันนี้คนเกิดวันจันทร์ นะคะเขาอาจจะคนเคยทำอะไรลับหลังเราแต่ตอนนี้ผลการกระทำมันได้เรียนรู้แล้วค่ะทุกคนใจลึกๆเขาอยากบอกอะไรคุณเยอะแยะมากมายที่เขาไม่สามารถบอกได้ณตรงนี้นะคะ เขาน่าจะฝากฝากบอกอย่างนี้แหละค่ะว่า เขามีความสุขมากมายเมื่อคิดถึงคุณนะบางคนเขาฝันถึงคุณนะนะแล้วก็อยากกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอยากกลับมาเป็นคนที่มั่นคงอยากกลับมาแบบความรักที่มั่นคงนะคุณเป็นภาพความสุขของเขาเลยนะตรงนี้นะคะ คนคนนี้เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ The Devil สำหรับนี้คือนะคะเห็นไหมขังไว้ในในขวดเนี่ยเนี่ยนะคะในขวดแก้วเนาะในขวดโหลก็ได้อะ เขาอาจจะอยากบอกคุณว่า The Devil นะคะ ที่ผ่านมาถ้าเขาเคย ไม่ได้ชัดเจนกับคุณหรือเขาเจ้าชู้อะไรก็ตามเขาได้รับบทเรียนแล้วในความรักความสัมพันธ์นี้ได้รับผลการกระทำแล้วณตอนนี้นะคะเขารู้ตัวแล้วถ้าเขาเคยทำผิด นะดิ่งไปทางที่ไม่โอเคนะคะ ชอบกินเที่ยวเล่นดื่มอะไรก็ตามนะณตรงนี้ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เขาคิดถึงคุณมาก ไม่มีคุณชีวิตมัน มันมันขาดอะไรไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะทุกคนตรงนี้ เนี่ย หกไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ victory แห่งความสำเร็จ คนคนนี้อยากกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณเดินหน้ากับคุณนะคะ ตรงนี้ถ้าไม่เคยเปิดเผยอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาจะเปิดเผยนะคะ ว่าคบกับคุณนะคะ ว่าอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ตรงนี้ ไม่ว่าหน้าที่การงานของเขาจะประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ตามนะคะ ไม่มีคุณมันเหมือนมันเหมือนขาดอะไรไป มันเหมือนไม่สำเร็จนะคะ เขาต้องการคุณทุกคน เขาอยากบอกคุณว่าเขารักคุณนะ สี่ไม้เท้าตรงเนี้ย นะคะ สี่เหรียญ เขาคิดถึงและเสียใจทุกครั้งนะคะ เห็นไหมเล็บที่จิกตรงเนี้ย คนนี้เก็บความรู้สึกนะ และ และเทียนที่ยังไม่มอดเนี่ย เขายังรู้สึกว่าเขายังมีโอกาสอยู่ในความรักความสัมพันธ์ คิดเรื่องคุณขึ้นมา เขายังต้องการคุณ เก็บความรู้สึกนะ เนี่ย จนจิกไปที่เล็บเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนาะ เล็บจิกลงไปนะ คือมัน มันมีความทุกข์เศร้าและเสียใจ แต่ว่าเก็บความรู้สึก แปดเหรียญนะคะ ถ้าเป็นไปได้กลับมาเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณสร้างอนาคตนะคะ เก็บเงินเก็บทอง แต่งงานกับคุณก็ได้ หรือไม่ก็คือเป็นครอบครัวหรืออยู่ด้วยอย่างมีความสุข และไพ่แปดเหรียญเป็นไพ่ธรรมด้วยค่ะ ทำเสมอต้นเสมอปลายใส่ใจและดูแลคุณ มีคนกลับมาคลั่งรักคุณหนักกว่าเดิมนะคะเนี่ย The Devil เนี่ย เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เนี่ย The Moon นะคะ ชาวมีนลัคนามีน เขาบอกว่าไม่มีคุณชีวิตของเขามันมืดมนน่ะ คนนี้ฟุ้งซ่านคิดแต่เรื่องคุณนะ แล้วก็มันไม่สดใส มันมีความอึมครึม มันมีความทุกข์ความเศร้าอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา เห็นไหมคะ ตรงเนี้ย นะคะ คิดถึงเรื่องคุณขึ้นมา เขาก็มีความสุข นะคะ สาม สามไม้เท้า เขารอโอกาสรอจังหวะที่จะเข้าหาคุณ คุณเห็นกรอบตรงนี้ไหม กรอบตรงเนี้ย คุณกับเขาน่าจะบล็อกกันไป หรือปิดกั้น หรือมีกำแพง หรือนิ่งกันไป แล้วคนที่ขี่สิงโตเนี่ย ลักษณะของเขา เขาอาจจะเคยคิดว่าตัวเองนะคะ คือเคยหลงตัวเองก็ได้ว่า เอ๊ะ ฉันมีคนเข้าหาเยอะแยะมากมาย มีหน้าที่การงานการเงินหรืออะไรมีความมั่นใจ แต่ตอนนี้หมอมินว่า เขาเริ่มรู้แล้วล่ะ ว่าไม่มีคุณชีวิตเขามันอยู่ไม่ได้ นะคะ ก็ต่อเมื่อไม่มีคุณนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ แม่หมอว่านะคะ เขาอยากง้อคุณมากเลย The Magician คนเกิดวันพุธ อ่า ลืมบอกไป อันนี้ The Devil คนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ คนคนนี้น่ะ เป็นคนมีเซนส์ด้วยนะ ทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อาจจะเอาคุณไปดูก็ได้นะ ดวงคุณตรงนี้ ถือเหรียญไว้อย่างมั่นคงเลย เขาวางแผน The Magician เป็นดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารนะ วางแผนที่อยากจะกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ ตรงนี้ เขาบอกว่าเขาเสียใจและเจ็บปวดทุกครั้งเมื่อไม่มีคุณ นะคะ ก็ต่อเมื่อไม่มีคุณนะคะ ตรงนี้ถึงได้รู้ใจว่ารักคุณมากแค่ไหน นะคะ ตรงนี้ก้มก้มหน้าแล้วกุมตรงหัวใจแปลว่าเสียใจนะคะ ตรงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรให้เรานะคะ เขาเสียใจ นะคะ ก็ต่อเมื่อไม่มีเรานะคะ ก้มหน้าร้องไห้ด้วย ค่ำคืนทุกทุกครั้งเขาจะนอนไม่หลับ นะคะ ตรงนี้เหมือนนอนไม่หลับเหมือนคิดถึงแต่คุณ นะคะ คิดถึงแต่คุณตลอดเวลานะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ ทุกคนเขาคิดมากฟุ้งซ่านแต่เรื่องของคุณนะ บางครั้งแม่หมอก็ไม่รู้จะตั้งชื่อยังไง เพราะตั้งบางอย่างมันก็เหมือนใกล้ๆเคียงกันนะคะ ตรงนี้มาอ่านฟังเรื่องราวเนาะ นะคะ Emperor ค่ะทุกคนเขารักคุณแล้วรักอยู่อย่างนั้นแหละ นะ แล้วก็เขาคงรู้ตัวแล้วว่าที่ผ่านมาที่เสียคุณไปเพราะเรื่องอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วเรื่องเรื่องความที่เขามีอีโก้ไม่ยอม ลงไม่ยอมง้อให้เรา มีคนที่อยากจะเดินหน้ากลับมาในความสัมพันธ์ไม่ยอมจบไม่ยอมจากเพราะรักคุณนะคะทุกคน ตรงนี้ อ่ะแม่หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่าเนาะ ไพ่จะแนะนำอย่างไรนะ อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ที่อยากจะบอกอะไรนะ คุณบอกคุณก็เสียใจคุณก็เจ็บปวดคุณก็พยายามมาเยอะละ นะคะตรงนี้คุณมีกำแพงมากเลยนะกับคนนี้ มีกำแพงมากเลย นะเพราะว่าเราเคยเสียใจมาก่อนนะนะคะ โอ้ยคุณบอกคุณไหมคะถึงเจ็ดเหรียญตรงเนี้ย นะคะเจ็ดเลขเจ็ดก็เป็นดาวเสาร์บางคนคุยกับคนวันเสาร์ก็ได้นะ แล้วก็ดาวเสาร์นี่มันเหนื่อยนะทุกคนคือเหนื่อยเลขเจ็ดเนี่ยเหนื่อยพยายามทุกความสัมพันธ์คุณดูแลคุณใส่ใจคุณฟูมฟักปัญหามันเยอะคุณบอกนะตอนนี้คุณเริ่มมีกำแพงแล้วภาพที่คุณอยู่กับตัวเองเห็นไหมคะทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะมากมายคุณบอกคุณอยู่ได้คุณมีความสุขดี นะคะตอนที่คุณพยายามเขาไปไหนแต่ตอนนี้เขาอยากกลับมาพยายามในความสัมพันธ์ตอนที่เราอยู่ได้ คุณอาจจะอยากบอกเขาแบบนั้นนะคะเมื่อก่อนคุณเคยประคับประคองเคยตามเขาแล้วเคยง้อเขาทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมคะยืนขาเดียวเนี่ยคุณคุณทำทุกอย่างแล้วจนเหนื่อย และตอนนี้อยู่ได้และอยากกลับเข้ามานะคะเห็นไหมเมื่อก่อนคุณเป็นคนที่เป็นเดิมแบกเหนื่อยเพื่อเขาบางคนเป็นครอบครัวนะคะแบกลูกศิษย์ทุกอย่างเพื่อประคับประคองอยากให้เป็นครอบครัวหรือบางท่านคบกับเขาก็คือ เราเหนื่อยมาเยอะนะตอนนี้เราอยู่ได้แล้วจะกลับเข้ามาเหรอคุณอาจจะอยากบอกแบบนั้น ตอนนี้คุณบอกว่า คุณโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานการเงินหรือทำในสิ่งที่เรารักเราชอบ นะคะตรงนี้เขาไม่เคยสนใจเราเมื่อก่อนแถมเชื่อคนอื่นนะคะตรงนี้นะแน่นอนละค่ะหมออยากบอกว่าคนเราไม่ perfect บางสิ่งบางอย่างมันมีผิดพลาดได้แต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขาตื่นรู้หลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะตรงนี้ นะคะ ที่อยู่ที่คุณนะบางคนอย่าลืมนะคะ นะคะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคนเราผิดพลาดได้แต่ไม่ใช่ผิดผิดซ้ำผิดซากนะคะณตรงนี้นะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แต่คุณเริ่มอยู่ได้ รักตัวเองมากขึ้น นะคุณก็คงอยากได้อะไรที่มันชัดเจน นะตรงนี้เมื่อก่อนคุณเคยโดดเดี่ยวคุณเคยเหงา ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทุ่มเทไหมคะกลับกลายเป็นไม่มีค่าสำหรับเขาเขามองผ่าน นะคะตรงนี้แต่กลับกลายเป็นตอนนี้ว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงาแอบมองคุณอยู่ห่างๆเมื่อคุณอยู่ได้เขากลับกลายเป็นว่าโหยหาคุณ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตาม Random ของหมอมินในช่วงบ่ายนี้นะคะทุกคนมีแต่สิ่งดีๆนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีค่ะ